อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะแยกออกมา เป็น มินด่างชมพู มินด่างชมพู อืมกำลังแทงยอดต้นยาวเป็นฟุตเลย แต่ว่า ดึงใบเก่าทิ้ง ดึงมาเลยนะครับ ก็ ลากยาวอยู่นะเดี๋ยวจะ ฆ่าเชื้อโรคด้วยสารยูกิ ไม่จะเห็นว่าบางทีเราดึงเนี้ย ข้อดีของสารยูกิคือเรา เราฉีดเข้าไปข้างในได้เลยเพราะว่ามันเป็นของเหลว นะครับเป็นของเหลว ยังไงมันก็เข้าไปถึงอยู่แล้วนะก็ไม่เป็นไร อย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่เน่าไม่ต้องไปทาเขาคือถ้า ถ้าเราต้องพาทาแผลใช่ไหมมันก็จะยากละเพราะว่า เพราะว่ามัน มันมันเหลี่ยมมันไม่มีแล้วมันอยู่ลึกอะไรเงี้ยนะครับก็ได้มาอีกต้นหนึ่งอันนี้ก็ยาวอยู่ เดี๋ยวรอชำน้ำ คือเดี๋ยวรอชำอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ได้มาแล้วก็โอเค เดี๋ยวว่าแช่ในถังที่มีสารยูกินะครับทีนี้ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งเหมือนกัน นะมันจะมีหน่ออยู่ หน่อต้นนี้ก็ อยู่ลึกอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูอีกที ต้นนี้แม่ต้นนี้สวยด้วยนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับด่างนะเดี๋ยวดูว่า จะทำงานยากไหมเพราะว่า ติดโคนอยู่ ติดโคน มันจะเลือกเฉพาะหน่อที่มันใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะได้ มี มีเนื้ออยู่เยอะแล้วก็จะได้ซุดยากหน่อยนะครับซุดยากหน่อย ฉีดสารยูกิไปก่อน ต้นนี้ทีแรกว่าจะว่าจะ โยกแล้วเหมือนกับมันไม่ค่อยยอมหลุดเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะต้องได้ปาดนิดนึง นะครับ ดูก่อนว่าต้องได้ปาดไหม ต้องได้ปาดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวต้นแม่ก็ไปด้วย อืม อืม เดี๋ยวดูรากเส้นนี้ก่อนว่าดึงมาได้ไหม ไม่ไปกวนแม่มันเยอะอยู่ โอ้รากแม่ยังลึกเลย ไม่หมูต้นนี้ต้นนี้ไม่หมู รากนี้ไม่หมู อยู่ลึกด้วยนะครับต้นนี้อยู่ลึกน่าจะอยู่ที่แกนเลย ก้นแกน คือหน่อชิดลำต้น เพราะฉะนั้น เอ่อถ้าเราหั่นไม่ดีมันจะไปไปไปกระทบแม่มันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดึงมาแล้วก็ <coughs> ปาดไปทาง ให้เนื้ออยู่มาทางต้นลูกมากกว่าต้นแม่ ปาดห่างต้นแม่หน่อยนึง น่าจะได้อยู่เดี๋ยวลองดู ครับลองดู นะกินให้มันให้มันกินเนื้อเข้าไปตรงส่วนที่ ใกล้กับลำต้นของลูกมากกว่าต้นแม่ เพราะว่าต้นลูกก็มีมีมีรากเยอะอยู่ ต้นลูกก็มีรากเยอะอยู่ นะครับนี่ ก็จะหักได้ นี่ก็จะได้มาแล้ว อย่างนี้ เดี๋ยวต้นแม่ก็ฉีดสารยูกิ ฉีดให้ชุ่ม ต้นลูกก็ฉีดเหมือนกัน อืม เสร็จแล้วก็เอามา อึ๊บจึงเอามาฝากไว้ นี่ฮะ <coughs> เดี๋ยวตัดต่อ นี่ใบเป็นอย่างนี้นะ เราก็จะมาจุ่มไว้ในถังนี้ไว้ก่อน โอเค นี่ก็มิ้นท์ด่างชมพูอีกต้นหนึ่งนะครับมีหน่อเดี๋ยวเราจะดูว่าหน่อมันทำอะไรได้บ้างเอาออกมาได้ไหม นะครับอืม น่าจะพอได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะเอามันออก ต้นนี้เช็คดูแล้วมีมีรากอยู่มีรากอยู่ รากวิ่งแล้ว รากวิ่งแล้ว มีราก เดี๋ยวจะปาด จะปาดที่ ใกล้กับโคนส่วนต้นนี้มีนานแล้วแหละนะเดี๋ยวลองดูต้นที่หักหักได้ก่อนไหมถ้าหักได้จะหักใช้วิธีหักเอา ถ้าหักได้หักเอา นี่เดี๋ยวดูค่อยดูลายมัน นะแล้วก็อันนี้หักได้ไหม ปกติจะใช้หักนะครับถ้าหักไม่ได้ค่อยตัด อันนี้เหมือนจะแน่นๆต้องใช้มีดช่วยนิดนึง ปาดปาดแผลนิดนึง ได้มาสองหน่อนะครับ ส่วนต้นแม่ก็เหมือนเดิมก็คือจะต้องฉีดด้วยสารยูกิ อย่างที่บอกข้อดีคือมันเป็นน้ำนะครับเราแค่ชโลม เดี๋ยวสารมันเข้าไปเองไม่ต้องทา ส่วนท่านไหนจะสะดวกทาก็แล้วแต่เดี๋ยวมาดูหน้าตาของต้นลูกๆแล้วกัน นี่คือหน้าตาของต้นลูกๆ ด่างด่างทุกใบอยู่นะครับด่างทุกใบ เดี๋ยวจะเอาไปแช่ เอาไปแช่ แช่ในถัง รวมกัน ให้ดู จึ๊บ มาแช่ในถังนี้ ถังนี้ที่มีสารยูกิรออยู่แล้วแล้วว่างก็ค่อยมา ชำต่อ โอเคก็จะได้ มิ้นท์ด่างชมพูสวยๆหลายๆต้นเลยนะครับวันนี้